ครับมาดูวิธีการสร้างใบงานโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีอยู่แล้วในเครื่องของคุณครูทุกท่านนะครับ ให้คุณครูสร้างเฟรมขึ้นมา หนึ่งถึงสอง เฟรมนะครับแนะนำให้ ตั้งค่ากระดาษหรือเฟรมแบบแนวตั้งนะครับแบบนี้ จากนั้นสร้างเส้นบรรทัดขึ้นมานะครับแบบนี้ ระหว่างเส้นบนกับเส้นล่างให้มีระยะห่างเท่าๆกับฟอนต์ขนาดหกสิบนะครับ ขนาดขนาดนี้นะครับ ครับผมเลือกฟอนต์ที่ขนาดหกสิบนะครับแล้วก็ ฟอนต์ที่จะใช้ในการคัดไทยหรือเป็นแบบฝึกให้นักเรียนคัดนะครับ แนะนำให้ใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า เอส ดับเบิลยู Switch ยู พี ซี นะครับ ที่แนะนำให้ใช้ฟอนต์นี้เพราะว่า เป็นฟอนต์ที่มี ลักษณะ เหมือนกับ แบบกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดให้นักเรียน ฝึกคัดลายมือนะครับ ก็คือหัวกลม หลังคาโค้งนะครับ ซึ่งคุณครูจะต้องติดตั้งฟอนต์นี้ในเครื่องของคุณครูด้วยนะครับผมจะ แนะนำในภายหลังนะครับในเรื่องของการติดตั้งฟอนต์ ฟอนต์ที่ชื่อว่า เอส ดับเบิลยู Switch ยู พี ซี จะมีแบบ อยู่สองแบบก็คือแบบรอยประกับแบบทึบนะครับ ผมเลือกแบบทึบก่อนนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ แล้วก็ไปวางที่เส้นบรรทัดนะครับให้พอดี ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณครูต้องการแบบรอยประก็คลุมดำนะครับแล้วก็เลือก ไปที่ เอส ดับเบิลยู Switch ดอท ยู พี ซี นะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้กันนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ อันนี้แบบทึบนะครับด้านล่าง ก็จะได้แบบรอยประนะครับ ครับนี่ก็คือการสร้างใบงาน คัดไทยนะครับโดยใช้โปรแกรม PowerPoint สำหรับฟอนต์นะครับผมจะ แนะนำนะครับแหล่งดาวน์โหลดและวิธีการติดตั้งภายหลังนะครับใน คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคุณครูที่ ไม่ขยันที่จะสร้างเส้นบรรทัดแบบนี้นะครับ ผมมีไฟล์ที่เป็นเส้นบรรทัดเป็นไฟล์รูปภาพ ให้คุณครูแทรกเข้ามานะครับหรือนำเข้ามาใช้ได้เลยโดยไม่ต้องทำเส้นบรรทัดแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนะครับในการสร้างใบงานเพราะฉะนั้นมี ไฟล์ภาพเส้นบรรทัดให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแหล่งดาวน์โหลดในคลิปต่อไปนะครับ เมื่อคุณครูสร้างหรือพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูไปตรงนี้นะครับแล้วบันทึกเป็น เลือกบันทึกแบบ พี ดี เอฟ นะครับ สมมติว่า สร้างใบงานเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้ไปตรงนี้เราคลิกบันทึกเป็นเลือกแบบ พี ดี เอฟ นะครับ ตั้งชื่อ ว่า แบบ คัดไทย หนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมาคลิกที่ จัดพิมพ์นะครับ ไฟล์จะถูกแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทันทีนะครับ ซึ่งคุณครูที่เข้าอบรมในวันนี้นะครับจะต้องส่งใบงาน ชิ้นนี้ก็คือ ทำจาก PowerPoint และเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแนบไฟล์ส่งวิทยากรด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปในเรื่องของการติดตั้งฟอนต์ คัดไทยนะครับหรือฟอนต์ เอส ดับเบิลยู สุวิท ยู พี ซี นะครับและ เอส ดับเบิลยู สุวิท ยู พี ซี นะครับวันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดีจากลาไปก่อนนะครับกับเรื่องของการสร้างใบงาน คัดไทยโดยใช้โปรแกรม PowerPoint ติดตามคลิปต่อไปนะครับในเรื่องของการติดตั้งฟอนต์ คัดไทยครับสวัสดีครับ